สวัสดีครับพี่น้องครับ เช้านี้ครับมาพ้อกับบ่าวตึงปทุมราชครับพี่น้องครับ บ่าวตึงสิพามาเบิ่งงัวทองครับมื้อนี้ครับ เป็นงัวทองสองเดือนสองมือครับพี่น้องครับตรวจทองด้วยเครื่องอุลตราซาวด์ครับ ใครสนใจครับใส่ใหญ่ๆหนาๆครับ ถ่ายสูงร้อยสี่สิบบวกครับพี่น้องครับ ลูกสองในทองครับ งัวเชื่องนิสัยดีครับแข้งขาประกันให้สิบห้ามือครับ โพนใหญ่ๆหนาๆครับพี่น้องครับนมสีเต่าครับ เล็บดี คอขาดีนะคะติดโบสครับตอนนี้เพิ่นกินฟางอยู่ครับพี่น้องครับ มักเฟื่องแห้งครับงัวตัวนี้ครับ หญ้าบ่มักซ้ำเฟื่องครับงัวตัวนี้ครับ ใครสนใจจะเอาไปเลี้ยงครับพี่น้องครับงัวประกันทองครับ ใส่ใหญ่ๆหนาๆครับ บ่าวตึงเปิดไว้ครับสามหมื่นแปดเท่านั้นครับพี่น้องครับ สามหมื่นแปดครับส่งฟรีได้ร้อยโลครับสนใจโทรหาบ่าวตึงได้ครับแม่นี่ครับ เดี๋ยวพาไปเบื้องด้านหน้าครับ บรรยากาศทายในคอกครับ ด้านหน้าครับพี่น้องครับ จมูกสีดำบ่ฉีกบ่แหว่งครับ หน้าตา กีบหูดำครับ ขอบตาดำครับ งัวเชื่องนิสัยดีครับ โพนดีหนังหนาอ่างลึกครับใส่ใหญ่ครับตัวนี้ครับสามหมื่นแปดครับราคาเบาๆครับพี่น้องครับสนใจโทรได้ครับ ส่งฟรีกะร้อยโลได้ครับพี่น้องครับ มีแต่สีอ้วนไปหนาครับงวดตัวนี้ครับเพราะว่าเพิ่นทองแล้วครับตัวทองผ่านเรียบร้อยครับพี่น้องครับ ใส่ใหญ่ๆหนาๆครับ เดี๋ยวพาเขาไปเบิ่งภายในคอกครับวันนี้ครับ เบิ่งช่วงท้ายเพิ่นครับ มาเบิ่งบรรยากาศภายในคอกครับวันนี้ครับ กีบเล็บคอเท่างามครับพี่น้องครับใส่ได้ครับเล็บบ่สันบ่ยาวครับพอดีครับพี่น้องครับ อ่างใหญ่ๆครับหนาๆครับงัวใส่ใหญ่อยู่ครับพี่น้องครับ สามหมื่นแปดครับงัวรักสามงัวประกันทองครับ สนใจโทรหาบ่าวตึงได้ครับแม่นี่ครับงัวอยู่บ้านนาหวาครับ อำเภอปทุมราชจังหวัดอำนาจเจริญครับ เป็นแม่คอกแม่รักได้สบายครับแม่นี่ครับ เบื้องโคนหางครับ โค่นหางแบบใหญ่ครับพี่น้องครับ เบิ้งครับ โอ้ยครับบ่แม่นน้อยๆครับงัวครับ งัวประกันทองหลักสามครับพี่น้องครับ เพศสีดำครับพวงหางดำครับหัวหูหูครับเชื่องครับ กินฟางดีครับงัวตัวนี้ครับ พี่ครับหญ้าบ่ทันกินครับเพิ่นสิกินฟางก่อนจังสิมากินหญ้าครับขั้นตอนสุดท้าย ถ้าบ่มีฟางเพิ่นก็สิกินหญ้าก่อนครับอันนี้เพิ่นเรียกกินฟางก่อนครับพี่น้องครับ สม เค เอฟ เจ็ดสอง มาเด้อครับเด้อในท้องครับมีใบมีหลอดครับ เค เอฟ เจ็ดสอง ครับ สม เค เอฟ เจ็ดสอง ครับใบหลอดมีครับแม่นี่ครับ สามหมื่นแปดพัน ครับส่งฟรีร้อยโลครับพี่น้องครับไก่ไก่โทรมาเลยครับ พอจัดส่งได้ก็สิจัดส่งให้ครับ ว่าตัวนี้ครับ ถึงเชื่องครับไม่มีปัญหาครับ งัวลักสามใส่ใหญ่ๆครับพี่น้องครับ พอดีเลี้ยงครับ บรรยากาศช่วงเช้าๆครับ บ่าวตึงก็มีงัวทองมาฝากพี่น้อง เอฟ ซี หนึ่งโตครับ สำหรับเช้านี้ครับขวัญจับดีครับจับมองนั่งทับพอดีครับขวัญครับ เบิ้งมุมสูงครับวันนี้ครับเบิ้งมุมสูงครับ เบิ้งมุมสูงครับ โดยรวมแล้วถือว่าใส่ได้ครับงัวแม่นี่ครับ พี่น้องหาแม่คอกแม่รักครับแนะนำเลยครับตัวนี้ครับบ่ผิดหวังครับงัวประกันทองครับสม เค เอฟ เจ็ดสอง มาครับ ได้สองเดือนครับอีกสองมือครับ งัวลูกสองในทองครับประมาณนี้ครับ หนังหนาโค้งสร้างดีครับพี่น้องครับ ใส่ใหญ่แน่ครับ พี่น้องท่านใดสนใจครับกะโทรหาบ่าวตึงครับเบอร์โทรกับเบอร์ไลน์ครับ เฟซบุ๊กกับตึงบาเบอร์รับผสมงัวงามครับพี่น้องครับ เป็นเสาร์วันที่ยี่สิบเก้ากรกฎาคมครับพี่น้องครับ สุดท้ายนี้บ่าวตึงก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับ ขอให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านครับอยู่ดีมีแห้งครับสุขภาพแข็งแรงครับร่ำรวยร่ำรวยครับสวัสดีครับผม